อู้ย ค่าจ้างสามแสนกว่าโตเกียวขายทุเรียนอ่าบุกขอคิ้วขอคิ้วเดือนนี้ได้บออืมเลยกลมๆนะค่าจ้างบอยู่สองแสนกว่าเด้อสามแสนกว่าเด้อพี่น้องขาแต่ ยอดกลมๆสิบล้านแตกในวันเดียวว้ายเจ้าของสวนขอคิวต่อเอามาฟังกันไกลๆเลยพี่น้องขาสายตรงเนาะพี่หนุ่มรับงาน
น้องป้องไปสุผู้สุคนมือนี้มีแนววอสู่ฟัง
โอ้สะอ่อนขนลุก
เป็นที่ตื่นตาตื่นใจครับพี่น้องครับเมื่อกี้นี่
สรุปยอดกลมๆ
นะครับเพิ่ง ได้ว่างสายแล้วก็ได้คุยกับทางบริษัทนานี่เฮาส์ที่ขายทุเรียนส่งออกเนาะ
นะคะ เจ้าของทุเรียนส่งออก
อ่ะ <coughs> คุณนานี่ได้คุยกับผมแล้วก็ขอคิวเพิ่มในเร็ววันผมก็เลยเอ๊ะ
ว้า
เอ๊ะยังไงคุณนานี่
ย
เราก็เลยบอกตรงๆว่าให้ดีขอคิวในสิ้นเดือนนี้หรือในเดือนนี้ขออีกหนึ่งคิวเอาแบบเดิมพี่หนุ่ม
เออ
ก็เลยบอกว่า มันมันโอเคใช่ไหมเพิ่นเลยว่า
โอเคแล้วเนาะ
ไลฟ์รอบล่าสุด เกินคาดออเดอร์แตกหลังบ้านแทบส่งไม่ทันทำไม่ทันออเดอร์ไม่ทัน
มากมาก อุ้ย
นะครับผมเลยว่าขอกลมๆเลยบอตัวเลขแกว่าผม
ยอดสรุปว่าขายได้เท่าไหร่
ไปถามเด้อเราว่าโอ้ไม่ไม่ไร รอบที่แล้วนะครับ ยอดขายทุเรียนนานี้เฮาสิบล้านบาทปรบมือ
อุ้ ย
สิบล้านบาทพี่น้องผมโคตรดีใจแท่นเล่าแท่นบอแท่นหนองทุกคนและก็บริษัทนานี่เฮาส์จนเพลิน
สิบล้านบาท
<coughs> โทรมาเลย ขอคิวด่วนได้ไหมพี่หนุ่มหนูอยากได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี นะครับ ถ้าขายไม่ได้เขาคงไม่จ้างอย่าลืมนะว่าการว่าจ้างรอบล่าสุดเป็นการจ้างแบบเป็นวงใหญ่ก็คือราคาสามแสนอัพ
ยกวง สามแสนอัพนะคะพี่น้องค่ะ
ขึ้นไป ไม่ใช่แสนสองแสนนะสามแสนอัพแล้วเพิ่นได้ไปสิบสิบล้าน โอเคที่หนึ่งไหมล่ะ
โอ้สุดยอด
อันนี้นะครับเรามีหลักฐานชัดเจนนะไม่ใช่พูดมั่วถ้าไม่เชื่อก็เรื่องของคุณแต่ว่า ก็เพิ่งวางสายเมื่อกี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันแน่นอน
ว้ายไม่ได้พูดมั่วนะถ้าไม่ได้จริงเขาจะมารับต่อไหมค่าจ้างวงหมอลำซิ่งสามแสนอัพไปขายทุเรียนเนาะได้เป็นสิบล้านในวันเดียวโอ้โอ้ยสร้างวงการระทึกใจกับการขายของพี่น้องขาสุดยอดนะคะโตเกียวหาคิวสับช่องล่องว่างด่วนสงสัยเราจะได้เห็นโตเกียววิ่งกลับไปที่สวนทุเรียนนะคะอีกครั้งเนาะจังหวัดจันทร์คุณโดกะไก่อยู่พี่น้องขาป๊อดอืมปลื้มปิตินำไปทางใดก็ทิ้งความเบิกบานนะคะเออรับมาให้ไปหัวใจเท่าทวีคูณผู้ใดสิบ่ยากจ้างบ่ว่าเรื่องงานนะจบงานมีต่อขายทุเรียนจบมีต่อข้อคิวนะคะโอ้ พี่หนุ่มเอ้ยมีคิวแซกได้บอลางานเดือนนี้ก็เห็นเต็มแล้วนี่แหม่ว้าย สะใจคักใจ นะคะ ค่าจ้างศิลปินขายทุเรียนพี่น้องค่ะ